นึกว่าอีหยังอุ้ยเพิ่นว่า
โอ้ย แซ่บอร่อย
วันนี้หน่อยแบบอบแบบกรอบๆเริ่มหยัง
กับผัก
เริ่มหมกพริก พริก
อืม
แถมไปเลยจ้ะ กินแกมกันแซ่บขึ้นอย่างนี้
อืม ครับ
ผู้ใดแซ่บเดียวขอบคุณผู้ใดบ่แซ่บก็บ่ว่ากันเนาะตาลิ้นไผลิ้นมันเนาะ อร่อยเราอาจจะไม่อร่อยคนอื่นก็ได้
คำบ่แซ่บก็บ่ต้องสั่งเนาะ สำหรับคนที่บอกว่าบ่แซ่บ มาบอกว่าบ่แซ่บซื่อๆนี่ ผมบ่ได้ซีเรียสผมบ่ให้ค่า แต่ถ้าบอกว่าบ่แซ่บเป็นเพราะอย่างนั้นอย่างนี้มีสาเหตุให้เราได้รู้ได้ปรับปรุงแก้ไขนั่นแหละคือว่าสุดยอดคำแนะนำ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเดี๋ยว
เอาไว้
<laughs> ตำกันแล้วล่ะ
สอกใส่กันเอา
เอาไปเดี๋ยวเข้ามา
เด้อ เอา
1 2 3 สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาค่ะพี่น้องคะมือนี้ได้ไส้กรอกอีสานจ้า
มาเด้อพี่น้องมาเสียบๆร่วมกันครับ
ติดไมค์ก่อน วันนี้เราได้แจ่วปลาร้าแล้วก็แจ่วแมงดาปลาร้าแมงดาแล้วก็เป็นปลาร้าต่อนนะคะของเราเองนะคะทุกคนค่ะ
เป็นปลาร้าตอนหมดนะครับผม
แมนค่ะ ปลาร้าต่อนอันนี้เป็นแมงดานะจ๊ะ นี่ กับปุกละ99ปลาร้าแมงดา129 บาทนะคะ
มาครับมา
มาแซ่บๆน้ำกันจ้า
ร้อนเลยได้นี่ครับนี่
ไส้กรอกก็ขายคือเก่าแล้วจ้าพี่น้องจ้าแพ็คละ200
ใครอ่ะ
นี่ หนูปิดเพลงก่อนลูกถ่ายคลิปค่ะ
เล็กหน่อย น้ำบาน
<laughs> มาจ้าพี่น้องจ้า
ลูกหลานพี่น้อง
อู้ยไส้กรอกน่ากินมาก อบแบบห่อนๆเลยเอียง
ซิมเบิงก็แซ่บอร่อย
นึกว่าเอียงอุ้ยเพิ่นว่า
โอ้ย แซ่บอร่อย
วันนี้หน่อยแบบอบแบบกรอบๆ
อืม
เริ่มหยัง
กับผัก
เริ่มหมกพริก
อืม
พริก
อืม
แจ่วปลาร้าจ้ะ โอ้ย แจ่วแมงดาค่ะทุกคน
แซ่บ
คุยเลย ผู้ใดมากินตอนกระสีตอนเลยเป็นแมงดาหน้าแล้วจ้ะพี่น้อง
แซ่บแซ่บคัก น้อง
งับไป
กะ
แซ่บ
แบบว่าสิว่าจังไดล่ะ พี่น้องบางคนก็ว่า บ่แซ่บ บางคนก็ว่าแซ่บก็อยู่กับปากคนนะพี่น้องเนาะ
ซื้อ2แพ็ค แถมผักดองนะจ๊ะแบบนี้เลย ถุงหนึ่งถุงละ50 บาท แถมไปเลยจ้ะ กินแกมกันแซ่บขึ้นอย่างนี้
ครับ ผมก็ว่าของผมอ่ะ พวกกิน ซื้อว่าผ่านนะ แต่ผมกินนะ บ่ได้แย่หรอก
ใครไม่ชอบเปรี้ยว สั่งหมู ใครชอบกินเปรี้ยวสั่งเนื้อ หมูก็ถ้าไปถึงลูกค้าก็จะออกแบบเปรี้ยวนิดๆ คือเจ้าเบ้อ เบิ่งแจ่วพี่น้องนะ แจ่วปลาร้าแมงดาอันนี้ นี่ตอนคือคุกกระปุก คุณได้บอกกินปลาแดกบะหลงสั่งจ้ะ
อันนี้เป็นอีสานนะมันเลยจะปลาแดก
เราทำแบบสไตล์อีสานบ้านๆมีอย. สะอาดปลอดภัยนะคะ มีหมูด้วยเหรอ อบหมูมาด้วยเหรอ
เนื้อ
อ๋อ
เนื้ออย่างเดียว จับปะนี่ละ
พี่น้องเบิ่ง นี่ เนื้อ ไอฮัมฮัม
เสียเข้าไปเนาะปลาแดก เคยมักสี นี่แหละผู้สาวทำไมได้กวนบ่สีเอง อยากกินได้บ่สีเองเนี่ย
เดี๋ยวมากินไปอยาก จะมาขีดเอง
ครับ
ตอนหน่อยๆ ตอนน้อยๆอยากให้แม่ฉีกให้ แม่ฉีกให้แม่อยากกินปลาแดกค่ะ
แบบเนี้ย
แม่ก็ฉีกใส่ข้าวเหนียวเป็นคำเป็นคำเลยฮะ
เราสุ่มพักเข้ากันครับ อืมครับ ได้แหละคือขับรถเซินแบบ อืม
เห็นรถมาไหมดิ
อืม อยากจะว่าบ่อยเลยเรา ให้มากขี่เซิน
เจ้าเพียงอย่าเฮ็ดแบบ
แซ่บอีหลี เห็นบ่ของแท้คือเคยว่าของแท้กันเปิดประแดกแล้วมีแมงวันนี่ ของแท้เลย
กินก็บอกพริกแบบ
อืม
เบิ่ง
อืม
พี่น้อง
อืม
แซ่บค่ะ ยังอ่ะ
เสียงไก่บ่เสียงไก่วะ10 บาท
คุย คุย
เผ็ดครับ
มีลูกค้าอยู่เยอรมัน ลูกค้าซื้อไป10 กว่ากระปุก
อืม
ลูกค้าซื้อไป15กระปุก พอไปถึงเยอรมันลูกค้าทักบอกว่าน้องเบียร์พี่ สั่งมาน้อยมากเลยหมดแล้วอะ อร่อยมากคุณขอบคุณนะคะพี่ <laughs> ขอบคุณหลายๆค่ะ ผู้ใดแซ่บเบียร์ขอบคุณผู้ใดบ่แซ่บก็บ่ว่ากันเนาะตาลิ้นไผลิ้นมันเนาะ
งาม
อร่อยเราอาจจะไม่อร่อยคนอื่นก็ได้ อร่อยไม่อร่อยก็ลองดูนะคะทุกคนค่ะ
อืม
เนาะ
บ่คำบ่แซ่บก็บ่ต้องสั่งละบัดเนี่ย
เบียร์คุณหนู
แค่นั้น
เวลาสั่งของออนไลน์เนี่ย หรือไปกินร้านไหน ไม่อร่อย เบียร์จะไม่โพสต์ไม่ว่าไม่อะไรหรือว่า คุณภาพอาหาร ไม่ดีหรือว่าแพงไปอะไรนู่นนี่ไปอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเรารู้สึกว่ามันลบๆอ่ะ เบียร์จะไม่โพสต์จะไม่ประจานจะไม่ต่อว่าอะไรเงี้ย แล้วรู้สึกว่า ถ้าเราโพสต์สาธารณะ มันก็จะมีผลต่อร้านเขาอะสงสาร เข้าใจไหมเข้าใจไหมอ้วน
อืม
เออใจเขาใจเรา จะไม่ ก็คือถ้าไม่ชอบก็คือไม่ไปไม่ไปต่อไม่สั่งอีกแค่นั้นจบทุกคนค่ะ บ่มีหยังเลย หรือว่า ถ้าเรารู้สึกเราไม่โอเคเราก็ทักไปหลังไมค์ทราบไม่ต้องเอามาประจานกันเนาะป๊าป๊าว่าไหม
ฮอตเผ็ด อืม
ซะทำอย่างนั้นดีกว่าหรือว่าเรา หวังดี
มันมี
เราอยากติให้มันอร่อยขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็ทักไปหลังบ้านดีกว่า จริงๆบ้าเอาจริงๆนะทุกคนบางทีเบียร์อะไปกินก๋วยเตี๋ยวไปกินนู่นนั่นนี่ ฝอยคัดหมอติดเนาะเหนื่อยเนาะ อยู่ในชามนู่นนั่นนี่ แมลงวันอยู่ในชามหรืออะไรอย่างงี้บ้างเบียร์ก็แค่สะกิดเรียกเด็กอะ บ่อยมากเราไปเจอนะบ่อยมาก ก็แค่บอกเจ้าของร้านเขาเขาก็เปลี่ยนให้ใหม่อะไรเงี้ย แต่เราไม่จำเป็นที่ต้องถ่ายรูปแล้วโพสต์ประจานเขาสงสารบางทีมันอาจจะผิดพลาดอะไรเงี้ย
ถามว่า ผมบอกแบบนี้ว่า ผมบอกแบบนี้ว่า สำหรับคนที่บอกว่าบ่แซ่บ มาบอกว่าบ่แซ่บซื่อๆนี่ ผมบ่ได้ซีเรียสผมบ่ให้ค่า แต่ถ้าบอกว่าบ่แซ่บเป็นเพราะอย่างนั้นอย่างนี้มีสาเหตุให้เราได้รู้ได้ปรับปรุงแก้ไขนั่นแหละคือว่าสุดยอดคำแนะนำ เอาเรื่องจริง
ก็
แต่ คำว่าบ่แซ่บเนี่ยบอกมาแบบว่า
เหมือนทิ้งบอมอะ
ไม่แซ่บเนี่ยก็เลย
ก็แบบ
รู้มันว่าก่อฟอร์ด ก่อเห็นหยัง ไม่แซ่บเพราะว่า มันเปรี้ยวเกินหรือว่ามันอย่างนั้นอย่างนี้ก็ว่าไปอันนี้ไม่แซ่บ ผมบ่อยคาได้พอผมขายมาด่วนแล้ว
บางทีอะ
พี่น้องที่เคยสั่งไปผมก็ขอบคุณที่ เขามา support เพราะว่าเพิ่นก็บอกว่าบางคนก็ บางคนบอกว่าไม่ถูกปากบางคนก็บอกว่า อร่อยแต่ส่วนมากจะอร่อย
คนที่ อร่อยก็มีไม่อร่อยก็มี
ก็
บางทีส่งรสเดียวกัน เชื่อไหม ลูกค้าทัก
รสเดียวกันนี่แหละ
รสเดียวกันลูกค้าทักมาบอก อร่อยมาก อีกผู้หนึ่งบอกว่ากินไม่ได้เลย <laughs> บอกแม่
<laughs> เขาบอกเป็นหยัง เนาะ เขาก็บอกเลยว่า
แต่มันรสเดียวกันก็เลยไม่รู้จะเชื่อใครเอาง่ายๆก็เลย ก็ยืนพื้นแบบนี้แหละทำรสชาตินี้ ก็
ผมน่ะจะเอาว่า100 คนบอกว่าอร่อย10 คนบอกว่าไม่อร่อยผมจะเอา100 คนน่ะเป็นที่ตั้ง บอกตรง แล้วก็เวลาผมเห็นอย่างนี้ปุ๊บผมจะเอามา test ก่อน
ไม่มีเท่าไหร่เหรอวะ
ผมจะเอามา test ก่อนแล้วค่อยเอามา สู้พี่น้อง อืม แล้ว เนาะ
ขออีกอันหนึ่ง
คนนี้บ่ติดเลยนี่บ่เท่า
อร่อย อืม จับแพง ปาด
กลับเลย
อืม อืม ฮะ
แต่ว่า
จังผีเราไปอยากออกมากินออกบ้านนั่นหนึ่งอ่ะ
แม่นแต่ว่าส่วนมากลูกค้า คือบ่ค่อยมักสมเนาะ
อืม แต่เบียร์บอกเลยว่า ถ้าไม่ชอบทานเปรี้ยวไม่ต้องสั่งเนื้อนะคะสั่งเป็นหมูแทนหมูมันดอกเปรี้ยวนิดหน่อยอะไรเงี้ย
อืม
ไปถึงก็แบบเปรี้ยวอยู่แต่ว่ามันอร่อย แต่เนื้อเนี่ยต้องคนที่ชอบเปรี้ยว ต้องคนที่ชอบเปรี้ยวแล้วชอบกินเนื้อถึงสั่งเนื้อนะคะ
บางคนก็ นับเทือนนี่บ่กินเนื้อ
อืม
มันก็สั่งหมูเฮา อืมดูเหรอ
หอมเว้ย
อืม
คือมันก็บอกคือ
อืม
อืม อืม
อืมครับ หาฝนเหงา
พี่น้องจ้าเอาละค่ะผู้ใดอยากกินไส้กรอกด้วยจ้ะ เบียร์จัดโปรตอนนี้ซื้อ2แพ็คแถมผักดองนะคะของแม่ย่านะคะ
หนึ่งถุง
1ถุงนะคะ แล้วก็ ผู้ใดอยากกินหยังคะได้เลยค่ะพี่น้องคะแจ่วปลาร้าตอนแจ่วปลาร้าแมงดาก็มีนะคะทุกคนค่ะแหนมตุ่มก็มี
ไส้กรอกแจ่วเราก็แถมให้
อืม อืม
เพราะว่าเปิดแล้วตอนนี้ก็คืออยากให้พี่น้องเลยซิมว่า
ใช่
เพิ่นว่าบ่แซ่บนั่นล่ะก็เลยอยากซิมว่ามันแซ่บบ่เนาะเออ
โอเคค่ะพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าด้วยจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ